สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะผัดคะน้านะคะ ผัดคะน้า ผัดคะน้าธรรมดาธรรมดาเนาะ ใครๆก็ผัดได้ค่ะ ใครๆก็ผัดได้ แล้วแต่ว่ารสชาติมันจะแตกต่างกันยังไงเนาะ เพราะบางคนกินเค็ม บางคนกินจืด <laughs> ก็แตกต่างกันที่ตรงนี้แหละค่ะ แตกต่างกันที่รสชาติเนาะ เค็ม จืด หรือว่าเพิ่มรสอะไรกันเนาะ บางคนก็เพิ่มกุ้ง เพิ่มอะไร เพิ่มหอย เพิ่มหมึกอะไรเนาะ
แล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบ ใส่ลงไปเลย ถ้าผัดธรรมดาก็แบบพี่นี่แหละค่ะ แล้วแต่นะคะ บางทีถ้าอยากกินใส่ไก่ก็ใส่ ไม่อยากกินใส่ไก่ก็กินธรรมดา ผัดให้เหี่ยวก่อน โอเค ผัดให้สุก รสมันจะแข็ง ช่วงนี้ถือแคมเมราค่ะ ก็เลยแนะนำให้ลูกผัดเนาะ ต่อไปลูกผัดเก่งแหละ หุงเก่งแหละ ถ้ามัวแต่ไปยึดหุงให้ลูกกินนะ ลูกจะไปทำอาหารเก่งได้ไงเนาะ โอเค ใส่ใบลง แค่เราแนะนำรสชาติให้กับเขา ต่อไปเขาก็มาปรุงกันเองเลยค่ะ ดูว่าเขาจะกินเค็ม กินจืดก็อันนั้นก็แล้วแต่เนาะ ให้มันเคี่ยวเคี่ยวหน่อยแล้วก็ใส่น้ำมันไป แต่คะน้านี่ผัดอะไรก็อร่อยเนาะ ผัดหมี่ ผัดอะไรแม่ก็ชอบ ใส่รสดีค่ะ รสดี ใส่อายิโนะโมะโตะขาดไม่ได้ ใส่น้ำมันหอย ให้แป้งมันเราเอาใส่เลย แป้งมันใส่นิดหนึ่ง น้ำมันหอย ให้เข้มข้น หอม หอมทะเลนะ หอมรส หอมอาหารทะเลค่ะ ใส่น้ำ ใส่นิด ใส่นิด เดี๋ยวก็ใส่ไปอีกนิด ให้เดือด ให้เดือดแล้วก็ใส่แป้ง ให้เดือด โอเค ใส่แป้ง โอเค ได้ละ ใส่แป้งนะคะ ให้น้ำข้นค่ะ เอาใส่พริกไทยป่นนะ ไม่รู้ พริกไทยป่นนะคะ โอเค ก็สุกแล้วค่ะ คะน้านะคะ ผัดคะน้าน้ำมันหอยนะคะ โอเค thank you terima kasih กำเสียนะคะ เสร็จสุกแล้วนะคะ คะน้าผัดน้ำมันหอยค่ะ บายบาย ขอบคุณ thank you terima kasih กำเสียนะคะ กำเสียค่ะ